ท่าทีของจีนในทางการทูตหรือทางอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างจะไม่ได้แข็งขันอะไร จีนมีทุนพร้อมจะมาลงทุนมาฟื้นฟูนะแต่ถ้าสงครามยังไม่ยุติก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ปัญหาในตะวันออกกลางเนี่ย ถ้าไม่มีกองกำลังที่ชาติเป็นกลางเข้าไปหย่าศึกหรือไปปกป้องขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะกองกำลังสหประชาชาติที่เรียกว่า
ค่ะ
peacekeeping force แล้วก็ มันไม่มีทางหยุดครับ การฟื้นฟูจะเกิดไม่ได้เลยถ้าสงครามไม่สงบ แล้วจีนจะแสดงบทบาทอย่างไรนี่ยังไม่เคยเห็นออกมาชัดเจนนะครับรัสเซียเองก็ยังไม่ได้มีบทบาทและชัดเจนในการให้เกิดความสงบศึกในพื้นที่ของตะวันออกกลาง mediator ที่เจรจาระหว่างฮามาสกับทางอิสราเอลเนี่ยก็มีแต่
ค่ะ
อเมริกา มีแต่อียิปต์มีแต่กาตาร์เท่านั้นที่เข้ามาเป็น mediator ทำไมจีนไม่เข้ามาเพื่อจะเป็น mediator ทำไมรัสเซียไม่เข้ามาร่วมเป็น mediator ก็เพราะว่ามันยังตกลงกันไม่ได้ในพื้นที่ต่างๆครับ
ค่ะแล้วทางฝั่งนานาชาติเองตอนนี้พอมันเริ่มมีเหตุการณ์นี้เข้ามาอาจารย์เห็นว่าทางนานาชาติเขามีการ แสดงท่าทีอะไรที่จะรับมือกับเหตุการณ์นี้ไหมคะ
ก็ประเด็นแรกเขาถอนคนของเขาออกจากเลบานอนทูตเธอในสั่งถอนออกมาแล้วจากเลบานอนแล้วห้ามคนเขาเดินทางไปที่เลบานอนเพราะเชื่อว่าอิสราเอลคงโจมตีแน่ และในเนทันยาฮูก็ประกาศชัดเจน
ค่ะ
ตรงนี้แล้วก็เกิดปฏิกิริยาของคนใน เลบานอนคือต้องเข้าใจในเลบานอนเนี่ย มันไม่ใช่ฮิสบุลลอฮ์เป็นเพียงส่วนหนึ่งเป็นกองกำลังอันหนึ่งนะครับซึ่งเข้มแข็งที่สุดเข้มแข็งกว่ากองทัพเลบานอนแต่ว่าในเลบานอนเนี่ยมันมีกลุ่ม ติดอาวุธหรือกลุ่มอำนาจอยู่เช่นกลุ่มของคริสเตียนนะครับ กลุ่มคริสเตียนเนี่ยพวกโรมาไนส์แล้วก็ จะมีกลุ่มดรูยส์นะครับกลุ่มชีอะห์กลุ่มซุนนีแต่ตอนนี้กลุ่มชีอะห์กลุ่มซุนนีเนี่ยก็ค่อนข้างจะ compromise กันละแล้วก็ดูว่าจะให้ความสนับสนุนกับฮิสบุลลอฮ์แต่ว่ากลุ่มคริสเตียน ดูจะไม่เห็นด้วยและก็ไม่อยากให้ฮิสบุลลอฮ์ไปก่อศึกกับอิสราเอลเพราะตัวเองกลัวจะเดือดร้อนด้วย
ค่ะ
นะครับ ยังไงก็ตาม อิสราเอลมีกำลังที่เข้มแข็งอ่ะคือทางภาคพื้นดินเนี่ยมีทั้งรถถังมีทั้งปืนใหญ่มีทั้งเครื่องบินคอยสนับสนุนเนี่ย ขณะที่ทางฮิสบุลลอฮ์ก็มีแต่ขีปนาวุธและมีกองกำลังภาคพื้นดินอาวุธก็ไม่ใช่อาวุธหนักส่วนใหญ่นะครับจะเป็นอาวุธเบาประจำกายก็ เพราะงั้นยุทธวิธีของแต่ละของสองประเทศนี้จะต่างกัน ทางฝั่งอิสราเอลเนี่ยต้องการจะทำ
ค่ะ
quick war คือทำสงครามเต็มรูปแบบเข้าไปปะทะเข้าไปโจมตียึดพื้นที่ ด้วยกำลังทหารภาคพื้นดินแล้วก็สนับสนุนทางอากาศกับปืนใหญ่ แล้วก็มีรถถังบุกนำแต่ฮิซบุลลอฮ์เนี่ยคงรบแบบจรยุทธ์ก็คือจะกระจายกำลัง ไปทั่วๆแล้วก็คอยโจมตี หน่วยต่างๆของอิสราเอลที่ลุกเข้าไปในเลบานอนครับแล้วก็จะมีการสนับสนุนจาก กองกำลังติดอาวุธในอิรัก แล้วก็ในซีเรีย และรวมทั้งการโจมตี บางพื้นที่ของอิสราเอลด้วยกองกำลังของฮูตีคือใช้ขีปนาวุธโจมตีครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์จริงๆก่อนหน้านี้มีอีกรายงานข่าวหนึ่งค่ะที่ว่าแรงสนับสนุนจาก ชาวปาเลสไตน์ต่อฝั่งฮามาสเนี่ยค่ะลดลงอาจารย์มีความคิดเห็นกับประเด็นนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ผมว่ามันเป็นการจับประเด็นบางจุดเพื่อก่อให้เกิดความหวั่นไหวคือก็มีคนแหละมันต้องมีคนที่ไม่ค่อยพอใจคือเบื่อหน่ายสงครามแล้วก็เดือดร้อนจากสงครามก็อยากจะให้ยุตินะ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นความเป็นไปได้ไปสัมภาษณ์คนที่กำลังหนีภัยอยู่เขาก็บอกว่าไม่อยากให้ ไปรบกันต่อ แต่ถามว่า แล้วเมื่อสมมุติว่าฮามาสหมดไปจาก พื้นที่ของปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองเนี่ย มันก็จะมีกองกำลังอื่นเข้ามาทดแทน หรือแม้แต่ฮามาสเองก็ไม่ได้หมดไปจากพื้นที่ของการเดินงานในเกี่ยวกับเรื่องการปลดแอกหรือการต่อต้านอิสราเอลในการยึดครองพื้นที่ของปาเลสไตน์ทีนี้มันก็ไม่มีทางหมดไป
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นเนี่ย อิสราเอลก็ในขณะเดียวกันอิสราเอลเองก็ยัง กดขี่ข่มเหงเข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์อยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำมายาวนานแล้วถ้าจะพูดตั้งแต่วันที่เรียกว่าวันนักบาเนี่ยมันก็76ปีเข้าไปแล้วเนี่ย เพราะงั้นถามว่าอิสราเอลจะหยุดไหมที่จะเข่นฆ่าปาเลสไตน์ก็ไม่หยุด นั้นชาวปาเลสไตน์ถึงแม้ว่า
ค่ะ
จะ รู้สึกว่าอยากไม่ค่อยความสนับสนุนจะน้อยลงอยากให้เกิดความสงบแต่จะเกิดความสงบได้อย่างไรถ้าตราบใดที่อิสราเอลยังยึดครองแผ่นดินของปาเลสไตน์อยู่มันเป็นไปไม่ได้ครับ ถึงจะอยู่เฉยๆอย่างที่บอกว่า76ปีมาแล้วก็ถูกขับไล่ถูกเข่นฆ่าเพราะเป้าหมายอิสราเอลต้องการจะยึดดินแดนทั้งหมดของปาเลสไตน์
ค่ะ
ไม่ได้ต้องการจะสงบศึกเลย แล้วมันเป็นไปได้อย่างไรครับเพราะงั้นประเด็นนี้เนี่ย มันเป็นการไปสัมภาษณ์บางจุดบางคนที่เกิดความท้อแท้ เพื่อให้เกิดความสิ้นหวังเพื่อให้เกิดการท้อถอยมากกว่าครับเป็นสงครามจิตวิทยา
อืมค่ะ
ครับ
อืมค่ะอาจารย์ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นค่ะอาจารย์ก็คือด้วยความที่ณตอนนี้ค่ะสถานการณ์มันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ทีเนี้ยฝั่งทาง จีนเองที่เขารับปากนะคะว่าจะช่วยฟื้นฟูกาซาณปัจจุบันเนี้ยค่ะบทบาทของทางฝั่งจีนเองเขาไปถึงไหนหรือว่าเขาได้ทำอะไรยังไงบ้างแล้วบ้างไหมคะอาจารย์
คือ ประเด็นแรกเรื่องการฟื้นฟูมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าสงครามยังไม่ยุติ เพราะฉะนั้นจีนก็คงจะยังไม่ทำอะไร จีนจะมีทุนพร้อมจะมาลงทุนมาฟื้นฟูนะแต่ถ้าสงครามยังไม่ยุติก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้ในระหว่างนี้ท่าทีของจีนในทางการทูตหรือทางอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ประนีประนอมไม่ได้แข็งขันอะไรคือไอ้ความปัญหาในตะวันออกกลางเนี่ย ถ้าไม่มีกองกำลังที่ชาติเป็นกลางเข้าไปหย่าศึกหรือไปปกป้องขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะกองกำลังสหประชาชาติที่เรียกว่า
ค่ะ
peacekeeping force แล้วก็ มันไม่มีทางหยุดอะครับ แล้วจีนจะทำอะไรได้ จีนก็อาจจะเนี่ยแสดงเพื่อสร้างผลงานนะก็พูดอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าการฟื้นฟูจะเกิดไม่ได้เลยถ้าสงครามไม่สงบ แล้วจีนจะแสดงบทบาทอย่างไรนี่ยังไม่เคยเห็นออกมาชัดเจนนะครับรัสเซียเองก็ยังไม่ได้มีบทบาทและชัดเจนในการให้เกิดความสงบศึก ในพื้นที่ของตะวันออกกลางหรือว่ากรณีขัดแย้งอันนี้ mediator ที่เจรจาระหว่างฮามาสกับทางอิสราเอลเนี่ยก็มีแต่
ค่ะ
อเมริกา มีแต่อียิปต์มีแต่กาตาร์เท่านั้นที่เข้ามาเป็น mediator ทำไมจีนไม่เข้ามาเพื่อจะเป็น
ค่ะ
mediator ทำไมรัสเซียไม่เข้ามาร่วมเป็น mediator ก็เพราะว่ามันยังตกลงกันไม่ได้ในพื้นที่ต่างๆครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นค่ะอาจารย์นอกเหนือจากฝั่ง ทางจีนเองหรือว่ารัสเซียเองหรือประเทศอื่นๆเองณตอนนี้ค่ะอีกหนึ่งสถานการณ์ที่หลายคนอาจจะกังวลว่ามันจะส่งผลต่อสงครามนี้หรือเปล่าก็คือผลการเลือกตั้งของฝั่งอังกฤษเองหรือว่าฝรั่งเศสเนี่ยค่ะหลายคนสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดมันมีผลออกมานู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยมีโอกาสที่มันจะส่งผลต่อสงครามนี้ไหมคะอาจารย์
สงครามในตะวันออกกลางเนี่ย ผมไม่เชื่อว่าการเลือกตั้งในทั้งในอังกฤษ และในฝรั่งเศสเนี่ย นโยบายของพูดแยกก่อนดีกว่าเอาในอังกฤษ ถึงแม้ว่าพรรคเลเบอร์จะขึ้นมาเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ
ในรอบ 14 ปีนี้ไม่เคยชนะ พรรคคอนเซอร์เวทีฟเลยพรรคอนุรักษ์นิยม แต่ในครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็ นายกคนใหม่เนี่ยก็ดูท่าทีว่าจะแข็งขันแต่ว่า ต้องเข้าใจเนื้อใน การเลือกตั้ง ในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าประชาชนส่วนใหญ่นะแล้วก็ ประชากรของพรรคผู้สมาชิกของพรรคเลเบอร์เนี่ย ในระดับล่างทั่วไปเนี่ยจะสนับสนุนปาเลสไตน์อย่างยิ่งเลย แต่ระดับบนเนี่ยเชื่อไหมว่าก็รับเงินสนับสนุนจาก ยิวไซออนิสต์ เพราะงั้นเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ที่อังกฤษจะเปลี่ยนแปลงนโยบายหันมาสนับสนุนปาเลสไตน์ก็คงจะเดินคู่กับสหรัฐแล้วก็ยังหนุนอิสราเอลต่อไป แต่ว่าอาจจะลดบทบาทลงเพราะว่าปัญหาภายในมันเยอะมากขึ้นเนื่องจาก
ค่ะ
สภาพเศรษฐกิจ ส่วนฝรั่งเศสเนี่ย ตอนนี้ก็ที่น่าสนใจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเดิมตอนแรกดูท่าว่าฝ่ายขวาจะนำอยู่จะได้เสียงข้างมาก แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าสวิงกลับ เซอร์ไพรส์มากก็คือพรรคฝ่ายซ้ายที่รวมกำลังกันรวมทั้งพรรคกรีนพรรคคอมมิวนิสต์พรรคสังคมนิยมนะครับ แล้วก็พวกสุดโต่งอย่างของมาลองชองเนี่ยนะครับ กลับขึ้นมา
ค่ะ
ชนะมากขึ้น แต่ก็ไม่มีใครมีเสียงเด็ดขาดในรัฐสภา ของฝรั่งเศส ตรงนี้ก็จะทำให้ เกิดความชะงักงันในการดำเนินนโยบายของฝรั่งเศสภายใต้การนำของมาครอง เพราะงั้นท่าทีของฝรั่งเศสตรงนี้ยังบอกยาก เพราะไม่ชัดเจนเนื่องจากต้องชักเขย่อกันในสภาอยู่พอสมควร แต่ว่า ในสงครามตะวันออกกลางเนี่ยฝรั่งเศสไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ฝรั่งเศสจะไปมีบทบาทเยอะในสงคราม ยูเครนมากกว่า ซึ่งตรงนั้น
ค่ะ
ก็คงดูต่อไปว่าแล้วฝรั่งเศสจะดำเนินนโยบายแบบที่มาครองเคยประกาศไว้ไหมที่จะเข้าไปสนับสนุน โดยเฉพาะเคยประกาศว่าจะส่งทหารด้วยซ้ำเข้าไปช่วย เวลานี้ก็ส่งอาหารนอกเครื่องแบบ หรือการไปแต่งเครื่องแบบยูเครนหรือว่าทหารรับจ้างเข้าไป ในยูเครนพอสมควรอยู่แล้วครับ
ค่ะนอกจากการเลือกตั้งของฝั่งอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสแล้วค่ะอาจารย์การเลือกตั้งของฝั่งอเมริกาเองเนี่ยค่ะมันจะมีผลอะไรต่อสงครามครั้งนี้ไหมคะหลังจากที่มีการดีเบตกันไปล่าสุด
คือถ้าพูดถึงนโยบายของอเมริกา ต่ออิสราเอล และบทบาทในตะวันออกกลางเนี่ยอเมริกาหนุนหลังอิสราเอลไม่ว่าจะใครจะขึ้นเป็นประธานาธิบดี ไม่ว่าจะเป็นทรัมป์หรือว่าไบเดนนะครับ ทั้งคู่เนี่ยอยู่ภายใต้อิทธิพลของยิวไซออนิสต์ซึ่งคุมการเมืองของสหรัฐอเมริกาอยู่ อันนี้ต้องเข้าใจการเมืองภายในของสหรัฐด้วย เพราะงั้นนโยบายสหรัฐอเมริกาในการสนับสนุนอิสราเอลไม่มีวันเปลี่ยน นะครับในกรณีนี้ นอกจากจะไบเดนจะถอนตัวมาแล้วมีคนอื่นขึ้นมา สมัครเป็นประธานาธิบดีแล้วเขาชนะการเลือกตั้ง เช่นจอห์นเอฟเคนเนดีจูเนียร์อย่างนี้จะเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ต้องยากจะเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้ามีการเปลี่ยนตัวอย่างนี้อาจจะเปลี่ยน แต่ถ้าพูดถึงไบเดนกับทำนโยบายเกี่ยวกับอิสราเอลนี่ยาก แล้วก็อย่าลืมว่าอย่างที่ผมพูดมาแล้วว่า อิสราเอลเนี่ยมีอิทธิพลต่อทางการเมืองของสหรัฐ คือ
ค่ะ
องค์กร ภายใต้การสนับสนุนของยิวไซออนิสต์เนี่ยคุมเสียง มากกว่ากึ่งหนึ่งในสภาทั้งสภาล่างและสภาบน เพราะงั้น ตรงนี้เนี่ยผมไม่เชื่อว่าสหรัฐอเมริกาจะเปลี่ยนแปลงนโยบายที่จะไม่สนับสนุนอิสราเอล ส่วนบทบาทของอเมริกาถ้าหากว่าผลเลือกตั้งจะเป็นยังไงเนี่ย อาจจะแตกต่างในสงครามยูเครน เช่นถ้าทรัมป์
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมีโอกาสที่จะเจรจากับปูตินได้ แล้วก็มีทางจะเกิดการสงบศึกขึ้นในยูเครน แต่ถ้าเป็นไบเดนเนี่ย มันก็จะเกิดความตึงเครียดต่อไป แล้วที่ผมกังวลก็คือว่า ตอนนี้ไบเดนถูกโจมตีหนัก หาว่าอ่อนแอหมดสภาพแล้วไม่ไหว ตรงนี้เขาอาจจะต้องการแสดงว่าเขาเข้มแข็ง นะเพราะว่าเพื่อจะยืนหยัดที่จะลงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีต่อไปที่จะรณรงค์หาเสียง อาจจะมีการตัดสินใจเพื่อสร้างให้เกิดสงครามที่รุนแรงขึ้นในสงครามยูเครนหรือในยุโรป
ค่ะ
เช่นอเมริกาจะไปหนุน นาโต้ให้ปฏิบัติการเข้าไปใน ยูเครนซึ่งจะเป็นอย่างนั้นตรงนี้จะเป็นจุดปะทุ ซึ่งจะทำให้เกิดสงครามใหญ่หรือแม้กระทั่งขยายตัวเป็นสงครามโลกได้ เวลานี้นาโต้ก็ส่งกำลังเข้าไปประชิดชายแดนไปซ้อมรบ แต่ว่ากองกำลังอยู่แนวชายแดนรัสเซียพอสมควรแล้วรัสเซียเองก็มีการเคลื่อนย้าย ขีปนาวุธนิวเคลียร์ แบบ tactical warhead นะครับเข้าไป ในแนวนั้นด้วยเพื่อใช้ในการป้องปรามกองกำลังของนาโต้ นอกจาก ซ้อมรบทางบกแล้วยังมีซ้อมรบทางทะเลในช่วงในทะเลบอลติก ซึ่งก็ นาโต้ซึ่งรัสเซียเองก็ มีความหวั่นวิตกเหมือนกันเพราะถือว่าเป็นภัยคุกคามของตัวเองอยู่ด้วยก็มีการเตรียมพร้อมอยู่ครับ